สวัสดีเพื่อนๆค่ะ red rose tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น pick a card กันนะคะ ใน topic ของเรานะคะ ที่ชื่อว่าเขามีความลับอะไรซ่อนอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ อาจจะเป็นนิสัยของเขาหรืออาจจะเป็นในเรื่องความคิดของเขาแบบนั้นก็ได้นะคะ คราวนี้ด้วยสถานการณ์ตรงนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่พอจะมีคนคุยนะคะ หรือว่ามีความสัมพันธ์ในเชิงที่แบบ เป็นคนคุยเป็นแฟนกัน หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้การดูจะเป็นแบบ general เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสมากนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะเพราะว่าอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนหรือบางครั้งก็สามารถสลับกันได้นะคะ ก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงก็พอเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูที่แบบเป็นสถานการณ์ของเราเองคนเดียวแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากดูดวงส่วนตัวกับนี้สามารถ add ไลน์ที่ @redrosetarot ได้เลยจ้ะโอเค แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 กองด้วยกันนะคะ กองที่1นะคะ เป็นน้องซอมบี้นะคะ กองที่2รักวูด กองที่3เซียค่ะ แล้วก็กองสุดท้ายจะเป็นน้องพูดนั่นเองนะคะ โอเค เพื่อนๆใช้สมาธิในการเลือกกองไพ่นะคะ แล้วก็สามารถกดข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card นะคะ กองที่1นะคะ ก็จะเป็นกองนี้นะจ๊ะน้องซอมบี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาได้มีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอดูในส่วนสถานการณ์ความรักของคนที่เลือกกองนี้ก่อนนะคะ สถานการณ์ความรักของคนที่เลือกกองนี้เป็นอย่างไรนะคะ เป็น Death นะคะ Justice ค่ะ แล้วก็ World นะคะสถานการณ์ความรักของคุณและเขานะคะ อย่างแรกเลยคุณและเขาอาจจะมีในเรื่องของระยะห่างซึ่งกันและกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างทำให้รู้สึกเสียอกเสียใจ หรือในบางคู่เนี่ยอาจจะเลือกตัดสินใจนะคะ จบความสัมพันธ์ลงไปเลยด้วยซ้ำนะคะทำให้ณตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ก็เลยจะเป็นแบบ The Star นะคะ ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไป healing ตัวเองนะคะ หรือบางคนก็หันไปหาเพื่อนแทนแบบนั้นก็ได้ หรือบางคนตกอยู่ในสถานะของการเป็นเพื่อนกันไปเลยนะคะ คือจบความสัมพันธ์ลงไปนะคะ แล้วก็กลายเป็นเพื่อนเป็น friend zone แบบนั้นก็ได้ ซึ่งต้องบอกตอนนี้นะคะ คุณกำลังคิดหนักมากๆนะ อาจจะด้วยว่าคุณรู้สึกว่าฉันจะต้องใช้สมองแล้วแหละนะ เพราะฉันเคยใช้หัวใจแล้วมันทำให้รู้สึกเสียใจมากจริงๆนะคะ มันถึงจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องยอมรับความจริงแล้วไหม กับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูในเรื่องของความรู้สึกบ้างนะคะ ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะแฮงแมนนะบอมบอกว่าคุณรู้สึกเสียใจมากๆนะ แล้วก็อยู่ในจุดที่ไม่สามารถจะ move on จากความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ รู้ทั้งรู้นะคะว่าอยู่ไปมันก็เจ็บ แต่ก็เลือกที่จะเหมือนกับยังอยู่ตรงนี้เหมือนเต็มใจที่จะอยู่นะคะ พอนะตอนนี้ตัวคุณเองก็ยังหวงแหนนะคะ ในความสัมพันธ์น่ะ ที่มีแต่ความรู้สึกเสียใจแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะแล้วก็ออกแนวว่าเหมือนพยายามปกป้องมันนะไม่อยากให้ใครมายุ่งในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะเป็นลักษณะของการหวงก็ได้นะไม่อยากให้เขาไปมีใครนะคะหรือไม่อยากให้บุคคลอื่นนะคะเหมือนกับว่ามาพูดในความสัมพันธ์ตรงนี้ที่ไม่ดีเพราะว่ายังไงคุณก็ยังอยากอยู่ยังอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้สามารถกลับมาจริงจังได้อีกครั้งหนึ่งนะคะความรู้สึกของเขานะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเป็น The Fool ค่ะ The Lover นะคะ คือหน้าไพ่ของเขาอ่ะมันค่อนข้างจะตรงข้ามนะกับคนที่เลือกกองนี้เลยนะคะมันเหมือนกับตัวเขาเองอ่ะมีเกณฑ์ที่จะได้ เหมือนกับเดินออกไปเจอกับรักใหม่ๆแบบนั้นได้ด้วยนะคะ Five of Swords หัวกลับนะ ก็มีเกณฑ์นะคะว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้คือเขาอาจจะมีการ เหมือนกับไปลองเสี่ยงในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจนะคะว่าจะทำอย่างไรดีนะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้อีกใจนึงก็อาจจะยังรักอยู่แต่อีกใจนึงอ่ะก็มีความรู้สึกว่ามันมีปัญหาเยอะมันมีความต่างเยอะแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ทำร้ายจิตใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าความลับที่ซ่อนอยู่นะคะของเขานะ ความลับที่ซ่อนอยู่ของเขานะคะคือเป็นเรื่องอะไร Four of Cups ค่ะ Knight of Cups หัวกลับแล้วก็เป็น Four of Swords นะคะแบบหัวกลับนะ ต้องบอกว่าสิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้เหมือนตัวเขาเองก็เริ่มรู้สึกเอื่อยๆเฉยๆหรือบางครั้งก็เป็นความรู้สึกว่าเขาเฉยๆกับเราแล้วแบบนั้นก็ได้นะคะคือจากหน้าไพ่มันบอกว่าตัวเขายังอยู่อะแต่เหมือนใจเขาอะมันเริ่มที่จะไปแล้วนะคะแล้วก็ Knight of Cups หัวกลับนั่นหมายถึงตัวเขาอาจจะทำให้เรารู้สึกผิดหวังเสียใจเป็นได้ตั้งแต่ว่าตัวเขาเองก็จะไม่ได้จริงจังกับเราเหมือนเดิมหรือบางครั้งก็อาจจะมีในเรื่องของการบริหารเสน่ห์นะคะมีในเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาพัวพันได้นะเพราะว่าลึกๆเขาเองก็มีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากไปต่อกับเราแล้วนั่นเองนะคะคราวนี้เรามาดูนิดนึงนะว่าตัวเขาเนี่ยมีคนอื่นเข้ามาไหมนะคะในความลับของเขาตรงนี้เขาเนี่ยมีคนอื่นเข้ามาหรือเปล่านะคะ Queen of Cups หัวกลับค่ะ The Sun นะคะแล้วก็ The Chariot นะ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์นะว่าอาจจะมีในเรื่องของบุคคลที่3นะคะเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์ตรงนี้ซึ่งต้องบอกอาจจะยังไม่ได้จริงจังมากนักในช่วงแรกคือฝ่ายนั้นเนี่ยอาจจะเข้ามาหยอดหยอดเข้ามาบริหารเสน่ห์เหมือนกับว่าเข้ามาทำให้รู้สึกดีนะคะแล้วมันกลายเป็นว่าคนรักของคุณน่ะอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจนะคะอยากที่จะลองพัฒนาความสัมพันธ์กับทางนั้นดูนะคะอยากจะลองจริงจังกับทางนั้นดูนะคะ คราวนี้นะคะเราขอดูต่อแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์น่ะจะไปในทิศทางไหนนะตัวเขาจะทำอย่างไรกับเราต่อนะคะตัวเขาจะทำอย่างไรกับเราต่อ คราวนี้มันกลายเป็นว่าตัวเขาเองจริงๆก็พยายาม balance ความสัมพันธ์มาตลอดนะคะคุณก็อาจจะรู้สึกนะว่าเขาเองอาจจะมีการเปลี่ยนไปแต่ตัวเขาเองอ่ะเหมือนก็ไม่ได้ทิ้งเราไปไหนนะคะแล้วก็มีลักษณะของการเป็น Devil เพื่อนๆอาจจะต้องระวังนิดนึงนะว่าจุดที่เขาอ่ะยังอยู่กับเราตอนนี้อาจจะเป็นเพราะในเรื่องของเซ็กแบบนั้นได้ด้วยนะคะทำให้เขาอ่ะยังอยากที่จะยังอยู่ยังไม่อยากที่จะไปไหนแต่สิ่งที่เขาทำนะคะก็คือเขาเลือกที่จะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้กลายเป็นรักซ้อนไปนะแล้วก็คือออกแนวว่าคนใหม่เขาเองก็สนใจนะคะในอนาคตอาจจะรู้สึกว่าฉันอยากจะลองเข้าไปจีบเขาดูแต่กับตัวเราอ่ะเขาเองก็ยังไม่อยากจะปล่อยนะคะยังอยากคงมีความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้นะคะแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ชัดเจนกับเรานะว่าจะเอายังไงนะคะรวมถึงอาจจะเลือกที่เหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบลับๆไม่เปิดเผยรู้กันอยู่2คนแบบนั้นได้ด้วยนะคะคราวนี้เราขอคำแนะนำนะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นิดนึงนะคะคือไพ่ค่อนข้างที่จะแบบดราม่าเนาะ คำแนะนำนะคะต้องบอกว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้ ต้องบอกว่าอีกไม่นานนะคะความสัมพันธ์ตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการจบลงหรือว่าจะต้องมีการแยกย้ายหรืออาจจะ move on ได้นะเพราะว่ามันไม่โอเคใช่ไหมถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ตรงนี้จะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันนะคะคราวนี้สุดท้ายอ่ะมันก็จะเป็นออกแนวว่าความสัมพันธ์จะจบลงอาจจะเหลือเพียงแค่ความเยื่อใยเท่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำว่าการปล่อยอาจจะดีสำหรับคนที่เลือกกองที่1มากกว่านะคะคราวนี้ขอดูในส่วนของลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะกับคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะเป็นกรกฎพิจิกมีนค่ะราศีสิงห์ค่ะแล้วก็ราศีกรกฎนะจ๊ะโอเคเรียบร้อยสำหรับสถานการณ์ความรักนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะงั้นเพื่อนๆมาแชร์กันนิดนึงนะว่า ถ้าสุดท้ายแล้วนะตอนนี้ตัวเขายังไม่ได้ไปแต่เราเลือกที่จะ move on ไหมหรือว่าเรากำลังรอการเปลี่ยนแปลง ของเขาว่าเผื่อมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหรือเปล่านะคะก็มาพูดคุยกันได้เนาะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่น pick a card อื่นๆเพิ่มเติมนะคะก็สามารถดูได้ใน playlist เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card นะคะกองที่2ก็จะเป็นกองนี้นะคะเป็น Dark Wood นั่นเองนะคราวนี้เรามาดูตาม topic ของเรานะคะว่าเขามีความลับอะไรซ่อนอยู่นะคะก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ความรักของคุณก่อนนะคะสถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ สถานการณ์ความรักของคุณนะคะต้องบอกว่า ความสัมพันธ์ในช่วงแรกนะมันมีความรู้สึกดีๆนะคะมีในเรื่องของการให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะอาจจะมีในเรื่องของการดูแลการเอาใจใส่การ take care หรือการให้สิ่งของซึ่งกันและกันแบบนั้นก็ได้แต่สักพักความสัมพันธ์ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะพัฒนาได้ค่อนข้างยากนะคะอย่างแรกเลยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ถูกต้องมากนักนะคะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าจะไปต่อไม่ได้แล้วก็มีแต่ในเรื่องของความรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองนี้อาจจะต้องระวังว่าความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันเหมือนกับมันไปต่อไม่ได้และอาจจะมีแต่ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ทางกายหรือการมีเซ็กกันแบบนั้นได้ด้วยนะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูกันต่อนะว่าเรื่องราวตรงนี้จะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าไหมนะคะ เรื่องราวตรงนี้จะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าไหม จากหน้าไพ่นะคะ จริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้พูดถึงในเรื่องของรักสามเศร้านะ แต่บอกเชิงประมาณว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะมีใครสักคนพยายามที่จะควบคุมแล้วก็ control นะคะ ในเรื่องความรักให้เป็นไปอย่างใจของตัวเองนะคะ อาจจะมีการเจ้ากี้เจ้าการฉันอยากให้ความรักเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะ และความสัมพันธ์อ่ะเหมือนกับว่าก็มีการเหมือนพยายามจะพัฒนานะ แต่มันก็ช้ามากๆเลยนะคะ คราวนี้สุดท้ายอ่ะดูเหมือนจะเกิดเรื่องราวกระทันหันขึ้นมาทำให้ความสัมพันธ์อาจจะไปต่อไม่ได้ อาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะกันค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ คราวนี้ความรู้สึกของเรานะคะเป็นอย่างไรบ้าง ความรู้สึกของเรานะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์อาจจะยังค่อนข้างโอเคนะคะ แต่ก็เริ่มมีระยะห่างกันบ้างแล้ว จนตอนนี้คุณรู้สึกเสียใจมากๆนะ รู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วต้องบอกว่า คือเรื่องเล็กน้อยนะ ตอนนี้มันก็ทำให้คุณนอยนะ คิดมากกังวลโดยเฉพาะเวลาที่คุณต้องอยู่คนเดียว คุณรู้สึกว่าคุณไม่เหลือใครนะคะ เพราะในความสัมพันธ์ตรงนี้คุณรู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่แฟร์ มันไม่เท่าเทียมนะคะ คราวนี้ขอดูในเรื่องความรู้สึกของเขาค่ะ ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ความรู้สึกของเขาต้องบอกว่าในตอนแรกอะเขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาว่ามันเป็นในเรื่องของ safe zone นะ อยู่ด้วยเรารู้สึกสบายใจ รู้สึกปลอดภัยนะคะ แต่ตอนนี้ตัวเขาเองก็เริ่มที่จะนิ่งๆแล้ว เขาก็รู้สึกผิดหวัง แล้วก็รู้สึกเสียใจนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าเหมือนเขาว่าต้องการที่จะเคลียร์ในเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ว่าตัวเราอ่ะ มันกลายเป็นว่าคนที่เลือกกองนี้ อาจจะมีในเรื่องของรักซ้อนนะ แต่มันกลายเป็นเราเองนะคะที่อาจจะมี คือเขาอาจจะสงสัยนะคะว่าเราอ่ะมีคนอื่นไหมนะคะ มีคนที่คุยด้วยจริงจังหรือจริงๆคือเรามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าเพราะอะไรเขาถึงคิดว่าเราเนี่ยมีคนอื่นอยู่แล้วนะคะทำไมเขาถึงคิดว่าเรามีคนอื่นอยู่แล้วนะคะ Seven of Cups นะคะ อย่างแรกเลย คือต้องบอกแต่ไหนแต่ไรอ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีตัวเลือกทางเลือกอยู่เสมอนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าเดี๋ยวพอมีคนนั้นจบเดี๋ยวก็จบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีคนใหม่เข้ามาอยู่ตลอดนะคะ และด้วยสถานการณ์คือเขาก็มองว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์และนี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขาอ่ะเหมือนกับเลือกที่จะเข้ามาหาเราแบบนั้นก็ได้ แต่ตอนนี้เหมือนตัวเราก็ยังไม่ได้หยุดอันนี้คือในสายตาเขานะคะ ตัวเราเองก็ยังไม่หยุดนะ แล้วก็ยังดูไม่ได้จะจริงจังในความสัมพันธ์ที่มีกับเขามากนักด้วย ยังมีการเหมือนกับเฟิร์สคนอื่น หรือยังมีความสัมพันธ์อื่นๆอยู่อีกนะคะ มันทำให้ตัวเขาเริ่มรู้สึกไม่โอเค แล้วก็ระแวงในสิ่งที่เราเป็นนะคะ คราวนี้นะคะ เรามาดูว่าความลับที่อยู่ในใจเขานะคะ ความลับของเขาคืออะไร ต้องบอกว่าตัวเขาเองนะคะเริ่มที่จะมีการปิดกั้นปิดใจอ่ะหรือในบางคนอาจจะมีการบล็อกกันไปแล้วด้วยนะคะและในความสัมพันธ์ตรงนี้คือตัวเขาเองอ่ะจะเลือกทางที่มันดีกับเขาเลือกในทางที่มันถูกต้องแล้วก็เหมาะสมและถ้าทางนั้นมันคือการจบความสัมพันธ์นะคะเขาก็เลือกที่จะทำมันด้วยเช่นกันนะคะคราวนี้ขอดูในเรื่องของการ take action นะคะว่าตัวเขาเนี่ยจะ take action ในรูปแบบไหน ตัวเขาจะ take action ในรูปแบบไหนนะต้องบอกตัวเขาไม่มีความสุขเลยนะเครียดมากๆนะอย่างเช่นตัวเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนไปแย่งคุณมาจากใครหรือเปล่าแบบนั้นได้ด้วยนะคะเพราะความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนไม่แฮปปี้นะคะแล้วเหมือนกับตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากแล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่รู้ทั้งรู้ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่ดีแต่ใจนึงมันก็รู้สึกว่าอยากประคองนะแต่ก็จะประคองต่อไปไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการ take action มีเลยมองว่าตัวเขาก็เริ่มที่จะมีระยะห่างกับเรานะคะหรือบางครั้งก็เลือกที่จะแบบทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองฉันจะไม่เจอฉันจะไม่ยุ่งฉันจะไม่คุยกับเธอแล้วอะไรแบบนี้นะคะคราวนี้นะคะเราขอดูหน่อยนะ คือลักษณะของการที่เขาจะไม่ประคองอ่ะอาจจะเป็นในแนวที่ว่าเขาอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่แบบกับคนอื่นๆก็ได้นะคะที่มีความจริงจังมากกว่าในความสัมพันธ์ที่มีกับเรานะคะคราวนี้ทิศทางแนวโน้มในช่วง 1-3 เดือนจะเป็นอย่างไรนะคะทิศทางในช่วงประมาณ 1-3 เดือนจะเป็นอย่างไรนะคะอาจจะมีใครสักคนทำ อะไรเอาแต่ใจตัวเองแบบมากๆเลยนะคะเอาแต่ใจทั้งนี้คือ ไม่สนไม่แคร์ว่าอีกคนจะรู้สึกอย่างไรอาจจะเป็นทั้งคู่ก็ได้นะคะไม่มีใครฟังใครแล้วนะแล้วก็อาจจะเลือกที่จะตัดใจนะในความสัมพันธ์ตรงนี้แม้จะต้องเสียใจมากก็ตามนะคะโอเคคราวนี้เราขอดูในส่วนของคำแนะนำเลยค่ะขอคำแนะนำให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ จากสถานการณ์นะคะต้องบอกว่า คือในความสัมพันธ์ตรงนี้แม้ว่าฉากหน้าในสิ่งที่ทุกคนมองหรือในสิ่งที่เราสองคนพยายามจะสร้างว่ามันโอเคมันแฮปปี้มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ด้วยสถานการณ์ถ้ามีใครสักคนเนี่ยที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะไพ่ก็เลยเตือนว่าหยุดเถอะนะอย่าไปต่อเลยนะคะเพราะว่ามันจะไม่โอเคนะคะโอเคเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวขอดูในส่วนของลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือว่าราศีนะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ราศีพิจิกค่ะกรกฎพิจิกมีนค่ะแล้วก็ราศีตุลค่ะเรียบร้อยสำหรับสถานการณ์ความรักคนที่เลือก pick a card กองที่2ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ mink แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะว่าสถานการณ์ตรงนี้เป็นของคุณจริงๆไหมนะเพราะอะไรคุณถึงมารู้สึกดีกับเขาทั้งที่ตัวคุณอาจจะเหมือนกับมีคนที่คุยจริงจังด้วยอยู่แล้วหรือสถานการณ์ตรงนี้มันสลับกันหรือเปล่าเป็นไวท์เวอร์ซ่าไหมมาพูดคุยกันได้นะคะที่ใต้คลิปได้เลยเนาะแล้วถ้าเพื่อนๆนะคะอยากดูดวงส่วนตัวกับ mink ก็สามารถอะไรที่ @redrosetarot ได้เลยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card นะคะ กองที่ 3 ก็จะเป็นหน้าไพ่อันนี้นะคะ เป็น Seer นั่นเองนะจ๊ะ โอเค เรามาดูกันนะคะ ว่าตัวเขามีความลับอะไรซ่อนอยู่นะคะ ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ความรักของคุณก่อนนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ Eight of Pentacles หัวกลับ Five of Cups ค่ะ แล้วก็ Eight of Swords นะคะ ขอขยาย Eight of Pentacles ค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงแรกนะ ความสัมพันธ์อาจจะเหมือนกับไม่ได้มีความจริงจังอะไรมากนักนะคะ ออกแนวทีเล่นทีจริงแบบนั้นก็ได้ แต่พอเอาเข้าจริงๆก็พัฒนาต่อไม่ได้ ทำให้เหมือนกับว่าต่อให้มีกันละกันนะคะ คุยกันหรือยังไงสุดท้ายอ่ะมันก็เหงาอยู่ดี รู้สึกเหมือนกับเราไม่ได้มีใครจริงๆนะคะ และณตอนนี้มันเหมือนกับว่าด้วยความสัมพันธ์ที่มันไม่จริงจัง ก็เลยทำให้ใครสักคนไม่คุณกับเขาอ่ะรู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียดายนะกับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไป แล้วนะตอนนี้ก็เป็นความรู้สึกของการรู้สึกอึดอัดนะคะ แล้วก็เหมือนกับแก้ไขปัญหาไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงต่อดีนะคะ คราวนี้ความรู้สึกของเราเป็นอย่างไรนะคะ ความรู้สึกของเราเป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกว่า ในความสัมพันธ์ตรงนี้คือคนคนนี้อาจจะเข้ามานะคะ เข้ามาพูดคุย เข้ามาอยู่ใกล้ชิด มันก็ทำให้คุณรู้สึกดี แล้วก็เป็นฟีลของการรู้สึกผูกพันแบบนั้นก็ได้ แต่ณตอนนี้ตัวคุณและเขานะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันค่อนข้างจะรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดที่คุยกันแล้วไม่เข้าใจ หรือใช้คำพูดที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆนะ ทำให้รู้สึกเสียใจ ทำให้รู้สึกผิดหวังนะคะ ว่าอีกฝ่ายมีฟีลของการที่เหมือนกับ พูดเชิงเหมือนกับว่าเราไม่สำคัญสำหรับเขาแล้ว เขาไม่อยากไปต่อกับเราแล้วนะคะ คราวนี้ตัวเขารู้สึกอย่างไรกับเราคะ ตัวเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ ต้องบอกว่าณตอนนี้ เหมือนกับตัวเขาเองนะคะ เลือกที่จะทำอะไรตามใจตัวเองแบบสุดๆ เหมือนกับว่าไม่อยากจะสนใจอะไรแล้วนะคะ แต่ในฟีลที่แบบว่าทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองอะแต่เหมือนกับว่าก็ยังประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้นะ แต่การประคองของเขาอะคือเขาเลือกที่จะไม่ชัดเจน เขาเลือกที่จะไม่จริงจัง หรือว่าจะไม่เปิดเผยในความสัมพันธ์ที่มีระหว่างกันแล้วนะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูกันต่อเนาะว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เขาอะมีความลับอะไรนะคะ เขามีความลับอะไรซ่อนอยู่คะ Death and Rebirth นะคะ ต้องบอกว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้ mink มองว่าสิ่งที่เขาซ่อนเอาไว้อะมันเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ คือเขาเคยรู้สึกว่าเขาเสียใจมากๆแล้วนะ อาจจะเคยเสียใจแล้วก็เคยให้โอกาสในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ แต่พอให้โอกาสอีกครั้งอะมันเป็นความรู้สึกของการหวาดระแวงนะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้ซีเคียวแล้วนะ มันไม่โอเคนะคะ เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเจ็บแบบนี้อีกกี่ครั้ง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้อีกครั้งนะคะ กับความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้นะ คราวนี้นะคะขอดูหน่อยว่าเขาอะระแวงในเรื่องอะไรนะคะ เขาระแวงในเรื่องอะไร The Magician The Fool ค่ะ แล้วก็เป็น King of Cup นะคะ แบบหัวกลับ พอรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้มันพัฒนาต่อได้ยากจริงๆนะ ลักษณะความสัมพันธ์ออกแนวว่าเราตัวเราเองนะคะ คุยคุยหายหายหรือบางครั้งไม่พอใจงอนก็หายไปไม่คุยด้วยอะไรแบบนี้หรือมันออกแนวว่าอาจจะมี feel ที่แบบถ้าเกิดมีเจอคนใหม่ๆที่ทำให้เรารู้สึกดีเราก็จะไปคุยกับทางนั้นแบบนั้นก็ได้นะเขารู้สึกว่าตัวเราอ่ะไม่ชัดเจนกับเขาตัวเราโลเลตัวเราไม่เลือกตัวเราไม่ตัดสินใจเลยนะว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์อ่ะจะไปในทิศทางไหนนะคะโอเคคราวนี้เราขอดูในช่วง 1-3 เดือนนะที่ทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะในช่วง 1-3 เดือนนะต้องบอกว่า มีเกณฑ์ที่คุณและเขาอาจจะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ลักษณะของการเริ่มต้นน่ะโอเคได้เริ่มจริงนะเริ่มทั้งที่ตัวเองก็ยังสับสนนะคะเราก็สับสนเขาก็สับสนนะเราก็รู้ทั้งรู้ว่ากับการที่ต่างฝ่ายต่างไม่ชัดเจนอ่ะเราอยู่ด้วยกันก็เป็นฟีลของการแบบเป็นเพื่อนนะคะดูแลกันแบบเพื่อนแต่ก็เลือกที่จะยังไม่ปล่อยนะมันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้ ก็ยังอาจจะมีความคลุมเครือแบบนั้นไปต่อให้เราเริ่มต่อให้เรากลับมาอยู่ในฐานะของการเป็นแฟนหรือการเป็นคนคุยเหมือนเดิมนะแต่สถานการณ์ก็อาจจะไม่ได้ happy เหมือนเดิมนั่นเองนะคะคราวนี้นะคะเราขอคำแนะนำให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่3ค่ะขอคำแนะนำให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะด้วยว่ามันเคยอยู่แล้วมันรู้สึกดีมันรู้สึกสนุกนะคะเลยยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะอาจจะด้วยว่ามันเคยมีอดีตนะคะมันมีภาพความทรงจำที่ดีๆต่อกันนะแต่ด้วยลักษณะหน้าไพ่นะคะถ้าเกิดเราจะยังไปต่อแบบนี้มันไม่ใช่ว่ามันไม่เสี่ยงนะคะมันก็เสี่ยงว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่โอเคในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยบอกว่า หยุดดีไหมนะคะเพราะถ้าเกิดหยุดในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะที่แบบทำอะไรที่เสี่ยงๆเนี่ยอย่างน้อยอ่ะมันยังเหลือในเรื่องของแบบมิตรภาพความรู้สึกดีๆยังมีในเรื่องของการช่วยเหลือกันได้ในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นมีเลยมองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้อย่างแรกควรไปเคลียร์ให้มันชัดเจนนะดีกว่าว่าไปกันแบบไม่โอเคแบบไปกันแบบงงๆแบบนี้นะคะก็ไปเคลียร์จะดีกว่าเนาะคราวนี้นะคะขอดูในส่วนของลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะขอดูในส่วนลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือราศีที่เกี่ยวข้องค่ะราศีธนูราศีพิจิกแล้วก็ราศีกรกฎค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก pick a card นะคะกองที่3ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอเรื่องราวประมาณนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้เนาะว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะไพ่เป็น vice versa ไหมใครที่เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์แล้วดูไม่ค่อยจริงจังหรือว่าขี้งอนอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะก็เข้ามาพูดคุยกันได้และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจกับ mink ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card นะคะ กองที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นไพ่พูดเนาะโอเค เรามาดูกันนะคะ สถานการณ์ว่าเขานี่มีความลับอะไรแอบซ่อนเอาไว้อยู่นะคะ ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ความรักของคุณก่อนนะว่าช่วงนี้ความรักของคุณเป็นอย่างไร คุณเจอเรื่องอะไรมานั่นเองนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณนะคะเป็น Ten of Wands หัวกลับค่ะ Justice หัวกลับแล้วก็เป็น Temperance หัวกลับนะคะ ต้องบอกว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้ตัวคุณอาจจะเจอในเรื่องของความผิดหวังแบบที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ และทำให้ในความสัมพันธ์มันค่อนข้างยากที่จะพัฒนาต่อ เช่น อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูจะไม่ถูกต้อง เป็นความสัมพันธ์ที่ดูไม่เหมาะสมซึ่งกันและกัน หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดูจะไม่ได้จริงจังตั้งแต่แรกแบบนั้นก็ได้นะ แล้วต่อให้ตัวคุณเองพยายามที่จะหาวิธีการต่างๆนะที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้ พยายามที่จะแก้ไขปัญหา แต่สุดท้ายไม่ว่าเราจะ take action อะไรไป สถานการณ์ก็ดูไม่ได้ดีขึ้น ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด อีกทั้งอาจจะต้องระวังด้วยนะคะ ในช่วงนี้คือจะต้องคิดหลายๆตลบนิดนึง เพราะมีโอกาสว่าพอทำไปความสัมพันธ์อาจจะแย่กว่าเดิมได้ด้วยนะ คราวนี้ความรู้สึกของเรานะคะเป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงแรกนะความสัมพันธ์โอเคมากๆเลย คุณและเขาอาจจะชอบอะไรคล้ายๆกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน แล้วก็ มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ แต่สักพักตัวคุณเริ่มรู้สึกท้อแล้วในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ อาจจะด้วยว่าตัวเราอะค่ะ เหมือนกับมีการ take action ไปเยอะ รู้สึกเหมือนกับเราทำอยู่ฝ่ายเดียวแบบนั้นก็ได้ อีกคนอาจจะไม่ได้ทุ่มเทอย่างที่เราทำนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะลดในเรื่องของการดูแล ลดในเรื่องของการเอาใจใส่น้อยลงนะคะ เพราะคุณเริ่มรู้สึกเบื่อแล้วอะอยากที่จะเหมือนกับไปเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆแบบนั้นก็ได้นะคะ คราวนี้ตัวเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ ตัวเขารู้สึกอย่างไร ต้องบอกว่าตัวเขาในช่วงแรกนะค่อนข้างที่จะปิดกั้นปิดใจกับคุณนะคะ ออกแนวว่าเป็นคนนิ่งๆเฉยๆก็ได้อะหรือแบบแสดงของการ เหมือนกับ protect ตัวเองอะเยอะมากๆนะคะ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าตัวเขาเองมีความรู้สึกดีๆนะ เขาอยากที่จะกลับมาขอโอกาสหรือว่ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับเรานะคะ แต่มันเป็นในเรื่องของความรู้สึกอย่างเดียวจริงๆนะ เพราะว่ามี Nine of Coins ขึ้นมาคือเขาเองเนี่ยอาจจะกลับมาแต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับเราอยู่ดีนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะจริงจัง ยังไม่พร้อมที่จะมั่นคงนะ แต่กลับมาเพราะว่ามันเริ่มรู้สึกดีต่อกันนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะ ความลับของเขาคืออะไรนะคะ ความลับของเขาคืออะไรนะคะ Four of Coins ค่ะ Hierophant ค่ะ แล้วก็เป็น Knight of Coins นะคะ แบบหัวกลับนะ mink มองว่าความลับของเขาอ่ะคือการที่ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่เข้าถึงยากนะคะ เช่นบุคลิกอาจจะดูเหมือนเป็นคน friendly หรืออะไรก็ตาม แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะกลายเป็นคนไม่เปิดรับอะไรง่ายๆนะคะ เป็นคนมีกำแพงสูงนะคะ Four of Coins นะคะ เหมือนกับ protect ตัวเองนะคะ แล้วถ้าเกิดสร้างความสัมพันธ์นะ ก็จะเป็นลักษณะการคุยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมันก็ช้ามากจริงๆอ่ะ เหมือนคุยไปแบบอาจจะไม่รู้ว่าจุดหมายอ่ะมันอยู่ตรงไหนนะคะ อีกทั้งตัวเขาเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครด้วยนะ นี่คือสิ่งที่เหมือนตัวเขาเองอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้สื่อกับเราออกมานะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ตัวคุณเองอ่ะอาจจะเริ่มรู้สึกมันไม่โอเคอ่ะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณอ่ะเหมือนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ แล้วมันก็เริ่มท้ออ่ะ มันเซ็งแล้วกับการที่ตัวเขาอ่ะดูเหมือนกับไม่สนใจไม่เอาอะไรเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะว่าและแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วง 1-3 เดือนนะคะ จะมีทิศทางแบบไหน ความสัมพันธ์ในช่วงประมาณ 1-3 เดือนนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงแรกอาจจะมีความรู้สึกสับสนลังเลอยู่บ้างนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะ ซึ่ง อาจจะเป็นในเรื่องที่ว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วตัวเขาเนี่ยไม่จริงจังกับเราสักทีหรือตัวเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาคำพูดนะคะ หรือรักษาสัญญาที่ให้กับเราได้เนี่ยอาจจะทำให้ตัวคุณเลือกที่ว่าฉันอยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้มาแล้วนะคะ ไม่อยากอยู่แล้วเนาะคราวนี้นะคะเรามาดูกันต่อแล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะเดินออกมานะ สถานการณ์ของตัวเราจะเป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์ของตัวเราจะเป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกว่า ในช่วงแรกที่เราเดินออกมา เราอาจจะมีฟีลของการโทษตัวเองอยู่บ้างนะ เช่นฉันผิดหรือเปล่าที่ฉันถอยออกมา หรือฉันมีจุดบกพร่องที่ไม่ดีตรงไหนนะคะ มันกลายเป็นว่าในช่วงแรกคุณอาจจะรู้สึกนอยๆเพราะว่ามันยังมีในเรื่องของความรู้สึกผูกพันอ่ะ มันยังรู้สึกว่าอยู่ด้วยเราก็ยังเป็นคนที่รู้สึกสบายใจนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกก็เลยอาจจะเหมือนกับค่อนข้างที่จะเฟลรู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวังอยู่บ้างนะคะ แล้วถ้าเกิดนานๆไปเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมนะคะ นานไปจะดีขึ้นไหมนะคะ นานไปนะคะ ต้องบอกว่า ความรู้สึกของการมี passion อะไรต่อกันนะคะ มันก็จะเริ่มลดลงแล้ว mink มองว่าตัวคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนใหม่ด้วยที่เป็นลักษณะแบบ King of Coins นะคะ ก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยมีกับคนเก่าๆนะคะ ก็อาจจะมีการจบกันแบบถาวรเลยโดยที่คุณแบบ no สน no care ไปเลยนะคะ โอเค คราวนี้เราขอคำแนะนำนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นิดนึงนะคะ ขอคำแนะนำสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะจ๊ะ สถานการณ์นะคะจากไพ่อะไพ่บอกว่าก่อนที่เราจะมีในเรื่องของความรักนะคะ เราอาจจะอย่าพึ่งทุ่มไปสุดตัว อย่าพึ่งจริงจังมากจนเกินไปนะคะเพราะไพ่สองใบนี้นะก็เป็นลักษณะของการที่แบบดูไปก่อนนะคะ แล้วก็ใช้แว่นขยายนะดูให้ดีๆนะคะ ใช้ระยะเวลานานหน่อยนะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเทใจไปให้กับใครสักคนนะคะ เพราะถ้าเราเลือกที่จะทำแบบนี้สุดท้ายเนี่ยคุณจะได้ความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีความสุขเจอคนที่จะจริงจังกับคุณจริงๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเหมือนกับว่า ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนกันนะหมายถึงตัวเราเองจะเลือกใครเข้ามานะเราอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะโอเคเรียบร้อยนะคะแล้วก็ขอดูในส่วนลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะหรือราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เข้ามาดูนะคะในคลิปนี้นะคะmink จะเปิดทั้งหมด3ใบด้วยกันนะคะราศีเมษค่ะราศีกรกฎช่วงนี้ราศีกรกฎขึ้นติดๆแล้วก็เมถุนตุลกุมนั่นเองค่ะเรียบร้อยสำหรับสถานการณ์ความรักนะคะคนที่เลือก pick a card นะคะกองที่4นะถ้าเกิดเป็นเพื่อนนะคะรู้สึกว่าเรื่องราวตรงนี้มันค่อนข้างตรงก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้ว่าคนคนนั้นน่ะเขาเป็นอย่างไรบุคลิกคือเป็นคนอีโก้จัดไหมนะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยรับฟังเราหรือเปล่าแล้วก็ดูเขาจะไม่สนใจเราไหมนะคะก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะคะแล้วถ้าเพื่อนๆอยากเล่น pick a card เพิ่มเติมสามารถดูใน playlist ได้เลยมีแยกไว้ให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นความรักหรือการงานการเรียนการเงินต่างๆนะคะและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักไลน์ได้เลยเนาะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะสวัสดีค่ะ